นี่ Daddy วันนี้เรามา
ฮะ
Happy Birthday แอลลี่กี่ขวบคะ
เรารู้สึกเราอยากเลี้ยงวันเกิดแอลลี่ที่ทะเล
ชีวิต ดาราสาวท่านหนึ่งมาเช็ดขี้มูกให้ลูกหมดกัน ไอ้ตู้มาไอ้ตู้จะออก ตู้ต้องเช็ดแล้วนะ
ตำรวจมานะตู้ตำรวจมานะตู้
ไม่เอามามีไม่เอาสีนี้ไปหยิบสีชี้แต่ไอสีชมพูสีชมพูฉันก็ดูสิเนี่ยหลักปอกแปกมากเลย จะให้ใส่แต่สีชมพูทุกวันจนไม่เหลือแล้วชุดสีชมพูอ่ะนี่รองเท้าให้ใส่ผ้าใบก็ไม่ใส่จะใส่คู่นี้
Daddy have สีชมพูด้วย
เปลี่ยนกันทั้งบ้านเลย
สีชมพูชอบสีชมพู
ชอบมากช่วงนี้
ใครเลือกให้ Daddy
เอา
นี่ขนาดบ่ายโมงนะคะ
ตุ๊ตุ๊ ตุ๊ตุ๊กินไหม
น่าจะอิ่ม ไม่เคยมีนะ ในประวัติศาสตร์อ้วนอิ่ม
เข้าเนื้อเลย
รักด้วย
ไม่ใส่ seat belt ตำรวจมานะตู้ตำรวจมานะตู้
มาค่ะพี่ ตู้ใส่ seat belt เนาะ โอเค ดีมากลูกตู้ใส่แล้วมันมีเคลียร์เรียบร้อยแล้ว
มามี โอ้
ตู้เป็นคนเปิด
ตู้
ระวังกระจก
ตู้เรามาว่ายน้ำในห้องเราเลย
สวยจังเลยห้องนี้
สวย
อยากเล่นน้ำแล้ว
เย้
<laughs> อยากเล่นน้ำแล้ว
น้ำแล้ว
แล้วเดียวกัน
เฮ้ย
อ๋อเป็นห้องเดียวกัน
ให้เก่งนี่เหมือนเดิมมาอันนี้เนี่ย
มาเร็วมาก
อะไรนะน้ำอะไรนะ
เราเย็น
น้ำเย็นมาก
ดูดิห้องน้ำ Daddy อ่ะว้าว
แล้วพักเลย
ยี่อาบน้ำมาห้อง Daddy เหรอ
อาบน้ำไหมยังตู้อาบน้ำยังขึ้นเตียงอ่ะ No อาบน้ำยัง No
ได้เลย อุ้ยระวังระวัง
อุ้ยระวังระวัง อุ้ยระวังระวัง
ลื่นลื่น
อยากแอปเปิ้ล
ตู้กินด้วย
เอาลูกมา
<laughs>
จะกินแอปเปิ้ลเหรอ ต้องกินตลอด
โอ้
ชีวิต ดาราสาวท่านหนึ่งมาเช็ดขี้มูกให้ลูกหมดกัน ไม่ต้องพาไปลึกมากบ๊อบบี้ไม่ต้องลึกมากทางลูกสาวเราชุดอันนี้ถอยมาใหม่นะอันนี้ถอยมาใหม่แต่คาดว่าน่าจะใส่ได้แค่วันนี้กับพรุ่งนี้มะรืนน่าจะปลีชุดต้องไม่ไหวแล้วอ่ะ ว่ายน้ำลงทะเลเหมือนมาเอาให้จบวันเดียวอ่ะ เด็กน้อยชอบกินหมูปิ้งอยู่แล้ว วันนี้กินไปกี่ไม้แล้วลูก สามข้าวเหนียวหนึ่ง ขอเพิ่มอีกสามเปิ้ลข้าวเหนียวอีกหนึ่ง เก่งมากลูกจะได้มีแรงเล่นน้ำเพราะเราจะไปวานานาวากันค่ะ มีพลังแน่นอน เอาลูกกินต่อเลยค่ะอุ้ยอุ้ยตาย
อุ้ย
งององิงงิงเงี้ยลูก มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ คือตอนแรกกะว่าเบาๆอาหารนิดนึงอ่ะ พอมาเห็นแล้วเบาไม่ได้อ่ะ กลับตัวไม่ได้อ่ะ คือมาแล้วเราต้องลุยอ่ะ ลุยอย่างเดียวเท่านั้น
Everything. They got everything.
ที่เนี่ยมีลายอาหารแบบหลากหลายมากๆ อันที่แนะนำนะคะข้าวเหนียวหมูปิ้งเด็กๆจะชอบมาก ขนมครกข้างนอกค่ะ เพราะฉะนั้นทางอาหารทั้งสองฝั่งคืออลังการทุกวัน
เบาๆเบาๆอันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก Egg Benedict
สวัสดีครับสวัสดีจิ๊กซอว์โอ้ยตัดผมสั้นจิ๊กซอว์มาสมทบนะมาหาแอลลี่นะ
กินอะไรมายัง หิวไหมเนี่ย หิวไหมเนี่ย ทำผมสวยจังเลยไหนขอดูซิ
อืม
อยากทำสีผมมากเลยอ่ะเจเจอ่ะไอตู้ต้องซื้อของแน่เลยถ้าไอตู้มา
มาแล้วเสียงป๋าดัง
อันนี้โอเค
เสียงป๋าดังมากเลยนะ
ฮะ
เสียงป๋าดังมาก
เจเจ ที่ไหนกันพี่
ฮัลโหลตู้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  หนูจะไปไหน จะไปลงน้ำเหรอ เดินเก่งมาก <laughs> น้องของจิ๊กซอว์หน้าเหมือนจิ๊กซอว์เป๊ะเลย
โอ้น้ำเพีย
แอลลี่ว่ายน้ำไหมอ่ะ
ยกมาสิลูกยกมา
แอลลี่ว่ายน้ำไหมอ่ะ
ยกให้เด็กหน่อย
แอลลี่ว่ายน้ำไหม
ว่าเดี๋ยวกินเสร็จแล้วไปด้วยกัน
เนี่ยอยู่ตรงนี้
วันนี้ที่จริงๆที่หัวหินนะมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะที่เด็กๆควรมาแล้วก็ทำอย่างยิ่ง นั่นก็คือมีการปล่อยปูนะคะ ตรงนี้คือเขาจะมีปล่อยฟรีด้วย แต่ต้องมาตอน9 โมงหนูจะมาทำอะไรคะ ปล่อยปูใช่ไหมคะใช่หนูจะมาทำอะไรคะ
ปล่อยปู
ดีมาก แล้วหนูล่ะคะ คนนี้ล่ะคะ มาปล่อยปูด้วยไหมคะ ปล่อยปูด้วยเอาไป เดี๋ยวพี่มันมีลุงคนนึงชื่ออะไรวะ
ลุงปู
ลุงปู <laughs> ไป เดี๋ยวคุณลุงเอาปูมาเราไปปล่อยกันค่ะ
อันนี้เป็นสัตว์เสริมนะคะ ซึ่งคุณลุงได้มาจากเรือประมง ฟรี พวกเรามีหน้าที่ก็คือใช้ผ้าเช็ด แล้วก็เขียนรอบนอกเพื่อให้น้องมีชีวิตรอดต่อไป เวลาชาวประมงเจอเขาจะกลับโยนกลับมาที่เดิม
ไม่เขียนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ ถ้าเราไม่เขียนก็คือเขาจะโดนจับกลับไปทานค่ะ
อ๋อ
เขียนไว้ส่วนตัวนี้เป็นปูสไปเดอร์เราไม่ต้องเขียนได้
มือระวังเขาขาหักนะ
ตู้มามิจะกินงำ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 ตู้จ๋ามามิเขียนชื่อตู้กับชื่อมามิตรงนี้
ชื่อ Daddy อยู่ไหนอ่ะ
Daddy มาเขียนเอง อย่าเขียนโดนตาเขานะ โอเค that's it โอเค
เกิดจากแม่ปูม้าที่เขี่ยไข่นอกกระดองต้องเป็นไข่แก่เท่านั้น แม่ปูม้า1ตัวสามารถไข่ได้ 300,000 ถึง 1 ล้านฟอง แล้วแต่ขนาดของแม่ปูม้า
ทุกคนพร้อมไหมพร้อมตาโจพร้อมไหมตาโจพร้อมไหมพร้อมโอเคไป
Let's go. ไปตักปูเล็ก
ไม่รู้มาปล่อยปูหรือมาปล่อยตู้เอาตู้มาปล่อยลงทะเล มันไม่มีเป็นตัวลูกมันมีเป็นไข่
ไข่อยู่
เป็นจิ๋วจิ๋วตู้ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ล้านตัว
อันนี้เป็นโครงการปล่อยลูกสู่ทะเลค่ะ
ว่าย
ลูกปล่อยฮะลูกปล่อยลงไปในน้ำสิคะลูกปล่อยเขาลงไปในน้ำ bye bye นี่ Daddy วันนี้เรามา
ฮะ
Happy Birthday แอลลี่กี่ขวบคะ
3 ขวบเรารู้สึกเราอยากเลี้ยงวันเกิดแอลลี่ที่ทะเล
เราเลือกที่นี่เลยอินเตอร์คอนจริงๆอะค่ะ เราอะหลงรักอินเตอร์คอนอะตั้งแต่อยู่ที่ภูเก็ต
ภูเก็ต
ดูแลดีมากเด็กๆชอบ เราก็เลยคิดว่าใกล้ที่สุดก็เป็นหัวหิน คุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะแบบมาจัด birthday ที่นี่แล้วพาลูกมาเล่นน้ำด้วยได้เลย
เลย
อะไรนะลูก
ไม่เจ๊
โอเคมีเจ้
มีเจ
วันนี้หนูกี่ขวบคะ หนูกี่ขวบ
เย้
3 ขวบแล้วใครจะเป่าเค้กบ้างยกมือขึ้น ใครจะเป่าเค้กบ้างยกมือนะวันนี้มีเค้กให้ทุกคนไหม
โอเค มีเค้กให้ทุกคนเป่าได้
มีเค้กให้ทุกคนเป่าเอ๊ะ
โอเค
เป็นงานเลี้ยงที่ต้องรีบทุกอย่างค่ะ เพราะเดี๋ยวจะหลับก่อน อย่า slow อย่า slow
เหมือนจะง่วง
ใจ อันนี้คือมิติใหม่ของการเป่าเค้กค่ะ ปกติเขาจะมีอุปสมบทหมู่แต่งงานหมู่ แต่ของเราเป็น Happy Birthday หมู่ค่ะ Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday dear Ellie Happy Birthday to you. Go! Everyone go! Everyone go!
One more, one more.
One more, Ellie, one more. One more, Ellie, one more. Woo!
Yeah!
อีก one more ลูก one more. Yeah! Whose birthday? ยกมือขึ้น อันนี้เป็นเค้กของโรงแรม มอบให้ขอบคุณอินเตอร์คอนติเนนตัลหัวหินค่ะ ให้อย่างละนิดหน่อยก่อนเพราะว่าเดี๋ยวได้เติมอันนี้ของตาโจตาโจให้มัน ถ้าคุณมาที่อินเตอร์คอนหัวหิน signature ของขนมที่คุณกินแล้วก่อนกลับบ้านต้องกินนะ ก่อนที่คุณจะกลับบ้าน check out นะ ไม่กินไม่ได้ป๋าลุย จะมีเป็นความเป็นไอศครีมนะคะ
It's like hair.
สายขนมนะคะ ต้องกินค่ะ
เย็นไหม เย็น นี่ป้ายของจาน
อันไหน
ต้อง
อันนี้
เอาป่ะ สู้มาตู้ไปนอนไหม
อย่าให้แกะเลยใช่ไหม
โอเคค่ะ
แอลลี่ พี่เพนเน่อยากจะเอาของขวัญให้แอลลี่
อ๋อ
เป็น birthday gift หยิบมาเลยค่ะ พี่เวอร์อยากเอาของขวัญให้แอลลี่อยากหยิบให้ ขอบคุณค่ะยังลูก ลูกหมดแรงเหรอคะ
That's why
เดี๋ยวเจ๊ให้ลูกนะ ข้างบ้านอยากรู้ ชาวบ้านหนึ่งมาก ชาวบ้านหนึ่งอยากรู้ เราจะเอาของขวัญไปที่ห้องเด็กๆไปพักก่อนแล้วมาแกะพร้อมกัน
ใช่เก็บคืนนี้
คืนนี้ดีไหมคะแล้วแกะพร้อมกัน
เย่ให้มันเล่นเลย
โอเค
โอเค
ลูกกระเป๋า ลูกก่อนแล้วนะ
แม่ตรงนั้นทุกอย่าง
ก็ตู้เปียกไงมันก็หกอ่ะลูกอ่ะ
ก็ทุกเปียก ตู้สวย
สายเราเป็นสายลุยนะ สาย แม่บ้านอะให้แม่โซกับแม่มะช่วงนี้เราต้องพักช่วงนี้ต้องพักแรง
ไหนจะหวานไหมลูก
เออโยกโยกตาม ปูจะได้ จิ๊กซอว์ไม่มีใครดูจิ๊กซอว์เลยใช่ไหม จิ๊กซอว์ควบเองเลย
มี conductor บ๊อบบี้พาเด็กไป กลัวว่าถ้าไม่เดินตามแล้วกลัวเอาลูกไป เดินประกบ แต่น่าจะยากหรอกเพราะว่าลูกแต่ละคนเลี้ยงยากเขาไม่เอาหรอก
หาปูเหรอหรือหาอะไร
แม่ แม่
แม่อยู่ไหน
แม่เธอ
อ๋อแม่แว่น
ลูกเดี๋ยวลื่น
Oh my gosh dude Oh my gosh
Happy birthday น้องแอลลี่
Thank you.
Happy birthday มีจิ๋วให้ด้วยดูดิ เปียกเปียก
เปียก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 
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดแล้วเราออกมาถ่ายรูปกันโอเคโอเค
โอเค
Are you ready?
ว้ ว ว้าว เจเจให้ตู้ อันนี้เจเจให้ตู้
อุ้ย อุ้ย
ใส่เลยใส่เลย
ใส่เลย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 
ไปเลย
ไปดูซิว่ามันเหมือนในทีวีไหม
Let it go, let it go, let it go, let it go.
ไอ้เหยาไอ้เหยา ไอ้เหยาไอ้เหยา
โอ้โห เป็น 4 วันที่สนุกสนานมาก ทุกครั้งเวลาเราจะไปภูเก็ต หรือเราจะมาที่หัวหิน
หัวหิน
เราก็จะมองโรงแรมที่มีกิจกรรมให้กับลูกๆ ครั้งนี้ค่ะเราจัดว่า4 วันต่อไปนี้จะเป็นมาฉลองวันเกิด 3 ขวบของแอลลี่ เราก็เลยเลือกที่ Intercontinental หัวหินค่ะ
สนุกกิจกรรมเยอะมากเลยนะไม่คิดว่าโรงแรมใหญ่แบบนี้ก็จะมีกิจกรรมให้เด็กแหม่ม
นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเลือกที่นี่ เนื่องจากว่าเป็นโรงแรมที่อยู่ใจกลางเมือง 5-6 ดาวแน่นอน มาถึงเนี่ยไม่ต้องคิดถึงอะไรเลย ห้องน่าอยู่มาก สะอาดแล้วก็เป็นส่วนตัว เลือกได้เลยว่าคุณอยากได้ type ไหนห้องแบบไหน ให้มันฟิตกับครอบครัวของแต่ละท่าน ติดชายหาด
ใช่อีกอันหนึ่งนะ ตอนนี้ทะเลที่หัวหินมันสวยมากเลยอะมีปูเสฉวนเต็มไปหมดเลยอะ
ใช่ เมื่อก่อนเราอาจจะรู้สึกว่าแบบโอ้โหหินเหรอ แต่เดี๋ยวนี้ไม่เลย
น้ำใส
คุณมาเลยค่ะ น้ำใสเด็กๆชอบ กลับบ้านนี่ตัวเมี่ยมเลยคุณผู้ชม เพราะว่าลงทะเลขึ้นสระว่ายน้ำเขามีสระเด็กสระผู้ใหญ่สระในห้อง คือเด็กๆ enjoy มาก กิจกรรมก็ enjoy ที่สำคัญคือทางโรงแรมได้เซอร์ไพรส์ให้วันเกิดให้กับ baby เราด้วย
โอ้ Happy birthday แอลลี่เดี๋ยวดูนะเอลซ่ามาแล้ว
เอลซ่าแอบอยู่ตามมุมต่างๆ เอลซ่านะก็ใส่ตลอดเลยชอบมาก เป็น 4 วันที่กิจกรรมแบบสุดๆ ก็คือ พ่อแม่ค่ะ สู้ชีวิตมากสำหรับทริปนี้ อาหารของที่นี่ขนมของที่นี่ก็เลิศไม่แพ้กัน จัดพิซซ่า สปาเกตตี้ และที่สำคัญจัดขนมเค้กให้ด้วยขอบคุณนะคะ
อร่อยแน่นอน อย่าลืมกด subscribe ด้วย MamBob TV กดไลค์กดแชร์ด้วย
และที่สำคัญลองเข้าไปดูนะคะ ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหน ที่นั่นมีโรงแรม Intercontinental หรือเปล่า ถ้ามีจองเลยค่ะ เราแนะนำจากครัอบครัวของเราค่ะ
ขอบคุณคร บ ขอบคุณครับ Intercontinental Hotel.
พวกเราตบมือให้ตาโจเพราะตาโจทำทุกอย่างครั้งแรกหลายอย่างมากที่หัวหิน
โอ้โห เก่งมาก
ตาโจเป็นครั้งแรกของการขี่ม้าป่ะ
ใช่
ขี่ม้าที่อินเตอร์คอนลงทะเลครั้งแรกเย้ พวกเราขอประกาศให้รู้ว่าจิ๊กซอว์ผลการเรียนออกมา 3.97 ตบมือ ทำดีแบบนี้อีกนะคะ นะคะ แม่ชม โอเคไหม อย่าลืมแวะซื้อของไปฝากปู่กับย่าด้วยนะ มันสั้นใช่ไหมลูก ความสุขอ่ะมันเป็นอย่างนี้แหละลูกนี่คือรสชาติของความสุข
Bye bye.